ตัวนี้มีความสามารถอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่ามัน สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกับ Ulanzi อ่านไม่เคยถูกสักทีนะครับ ยี่ห้อนี้ แต่ก็ซื้อของเขามาใช้นะ ก็จะมีพวก tripod นะครับ ที่เป็นตัวเล็กๆ ตัวหนึ่งที่ผมเคยทำคลิปไว้ก่อนหน้านั้น ลองไปกดดูนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ผมสั่งซื้อมา เพราะว่าตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้ง เอ้ย จะแล่งตายแล้วนะนี่ <laughs> ก็ตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งกล้อง Action Cam ที่ที่มีช่องสกรูตัวเล็กๆที่อยู่บนตูด หรือกล้อง ดี เอช แอล อาร์ หรือกล้อง Mirrorless ก็สามารถใช้ได้นะครับ ตัวนี้มีความสามารถอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่ามัน อ่ามันมันมันน่าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่มีกล้องน้อยตัวของเรานะครับ ก็คือ มันสามารถใช้ได้กับมือถือนะครับ มือถือทั่วไปนะครับ สามารถเอามาหนีบตัวนี้ได้นะ เก๋ไหมใช้ได้ทั้งมือถือแล้วก็มีตัวเล็กๆเห็นไหมตัวตรงนี้ ตัวปุ่มตรงนี้มันก็สามารถเอาไปล็อกกับกล้อง ดี เอช แอล อาร์ หรือกล้อง mirrorless หรือกล้อง Action Cam ทั่วไปที่มันมีตูดเป็นรูนะครับ เป็นรูสกรูใช้ได้อีกเหมือนกัน พิเศษสุดคือ ด้านข้างตรงนี้นะครับ ด้านข้างของของเจ้าตัวนี้ครับผม มันสามารถเพิ่ม external หรือเพิ่มสกรูเข้าไปเพื่อที่จะยึดกับไฟนะครับ หรือยึดกับขาไม้ได้หมดเลย ซึ่งผมมองแล้วว่ามันมันมีความสามารถที่โดดเด่นมาก แต่มันต้องแลกกับน้ำหนักนะ อันนี้มันมีมีน้ำหนักนิดนึง แล้วขาตัวนี้ครับ ขายาวๆดำๆตรงเนี้ย มันสามารถเอาไป มัดรวมกับขาเหล็กหรือต้นไม้หรือว่าขาโต๊ะเราเราได้นะครับ เวลาเราที่ไป vlog คนเดียวไปถ่ายคลิปคนเดียว เราอยากได้มุมแปลกๆ มุมดีๆ สวยๆ เราก็สามารถใช้เจ้าตัวเนี้ยไปรัดกับต้นไม้นะครับ ก็รัดเสร็จก็อย่าลืมมาเก็บนะครับ เผื่อเผลอลืมนะ ตัวนี้ Ulanzi Ulanzi นะครับ ถ้าใครอ่านถูกกดเม้นต์มาบอกผมด้วยนะครับ ผมอ่านประมาณสักสามเดือนแล้วยังอ่านไม่ถูกนะ <laughs> ตัวนี้เป็นรุ่น เอ็ม ที สิบเอ็ด นะครับ ชื่อ Flexible Tripod นะครับ อันนี้ Flexible จริงๆ ผมยอมรับเลย คือชอบเลยนะ มันตรงนี้เห็นไหม ตรงตรงข้างบนสำหรับยึดกับกล้องพวก Action Cam Mirrorless แล้วก็ตัวตัวนี้ตัวที่มันพับอยู่ตรงนี้มันสามารถกางออกมาแล้วก็รัดกับโทรศัพท์ได้เห็นไหมเทพนะครับ เทพมาก ทีนี้ตัวนี้ก็เป็นเมาส์ตัวนี้ที่แบบสามารถหมุนได้นะ เป็นพลาสติกนะครับ เป็นตัวตัวนี้จะเป็นเอ่อสเตนเลสนะครับ เป็นอลูมิเนียมโทษทีอลูมิเนียม แล้วก็เป็นตัวพลาสติกนะครับ ก็เป็นพลาสติก เอ บี เอส ที่แข็งแรงนะ ตัวนี้เรามาดูภายในกันเลยนะครับ ซึ่งบริษัทนี้เฉินเจิ้นเหมือนเดิมครับ ของของจีนที่ผมบอกคือมันมันมันใช้ดีมากช่วงนี้ ด้วยที่ราคามันถูกนะครับ สามร้อยกว่าบาท สามร้อยกว่าบาทเรามาแกะกล่องกันแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับ เห็นยี่ห้อไหมเออ นี่คือยี่ห้อของเขา นี่คือความสูงของเขานะ น่าจะประมาณหนึ่งฟุต อันนี้หนึ่งฟุตได้ไหมอ้วนหนึ่งฟุตนะ น่าจะประมาณหนึ่งฟุต อ่า นี่ครับ มันเป็นสามขาที่สามารถกางออกได้แบบนี้เห็นไหม นี่สามขาที่กางออกได้ พร้อมกับขามันสามารถพับงอได้ตามที่เราต้องการปรับระดับได้หมดเลย นี่คือความสามารถของมันที่ผมปลาบปลื้มนะ แต่อย่างที่บอกคือมันต้องแลกมากับน้ำหนัก เดี๋ยวขออนุญาตชั่งน้ำหนักแป๊บหนึ่งนะโหสามร้อยเก้ากรัมนะครับ หรือสามขีดสามขีดเลยนะครับ แต่ว่าก็ยังพอรับได้นะครับ เพราะความสามารถมันเยอะ อ่ะทีนี้ตัวนี้ที่ผมบอกไปมันคือสกรูที่เอาไปติดกับตูดกล้องนะครับ แล้วก็อ่ามันมีระดับวัดองศาด้วยนะเห็นไหมระดับน้ำในการวัดองศา ตัวนี้ก็สามารถปรับปรับได้เหมือนกันนะครับ คลายล็อกก่อนนะ คลายล็อกจากตรงนี้ เสร็จปุ๊บมันก็สามารถหมุนได้รอบทิศเลยเห็นไหมเราจะหมุนองศาไหนเราก็เลือกมุมกล้องแบบไหนเราก็เลือกเลยนะครับ เลือกเสร็จปุ๊บเราก็หมุนล็อก สมมติว่าผมผมเลือกฝั่งนี้ผมก็ล็อกเลยนะครับผม อ่ะผมก็จะล็อกละ นี่คือเลือกมุมกล้องแล้วเราเราก็ล็อกนะครับ แน่นเลยแข็งโป๊กนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือความสามารถพิเศษของมันคือสามารถล็อกกับโทรศัพท์ได้เดี๋ยวนะผมวิธีวิธีทำนะครับง่ายมากเดี๋ยวแป๊บนึงนะเอาหมุนให้ตรงก่อนอ่ะพอเราได้องศาใช่ไหมแล้วก็เราจะเอาเนี้ยไปหนีบกับโทรศัพท์ โดยวิธีการคือเห็นไหมครับมันเป็นแท่งแบบนี้เราก็แค่ดึงออกอ่าเห็นไหมมันจะมีตัวล็อกของมัน มันจะมีตัวล็อกของมันอยู่ตรงนี้ เราก็แค่ดึงออกเสร็จปุ๊บก็ดึงออกแล้วก็ดึงขึ้นเห็นไหมพอดึงขึ้นเสร็จปุ๊บก็เปิดมุมตรงนี้ฟึบมันจะเป็น shape ตัว L นะครับที่สามารถล็อกกับโทรศัพท์ตัวนี้จะเป็นโฟมนุ่มๆนะครับไว้ล็อกกับโทรศัพท์ โดยการยืดขึ้นนะครับ แล้วก็ล็อกได้เลยเห็นไหมคุ้มนะผมมีโทรศัพท์เครื่องนึงอยู่ตรงนี้เอ่อมีคนขโมยโทรศัพท์ไปแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเอาโทรศัพท์มาใส่ให้ดู กลับมาแล้วครับผมเดี๋ยวเราลองมาใส่โทรศัพท์กันนะครับเอาตัวนี้มันจะมีขาเห็นไหมขาที่แบบตั้งได้เนาะปรับองศาได้อ่ะผมวางตรงนี้แล้วกันนะเห็นไหมเอ่ยนี่คือโทรศัพท์นะอันนี้ก็แค่ดึงขาหนีบขึ้นนะครับแล้วก็ล็อกกับโทรศัพท์ได้เลยเห็นไหมครับทีนี้เราก็สามารถใช้โทรศัพท์ของเราเป็นกล้องในการที่จะทำ vlog ได้แล้วเห็นไหม เออเก๋ไปอีกแบบนะอ่ะวิธีวิธีใส่ง่ายๆนะครับถืออย่างนี้ก็เอาโทรศัพท์ขึ้นมาดันได้มาแล้วครับหนึ่งกล้องนะครับเราก็สามารถใช้ถ่ายได้หลายๆมุมหรือใครที่ใช้กล้อง Action Cam อยู่แล้วก็แบตหมดนะครับเราก็สามารถใช้มือถือเราถ่ายต่อได้นะครับ ถ่ายได้ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังนะแต่ผมแนะนำถ้าจะทำ vlog ใช้กล้องหลังดีกว่ากล้องหลังละเอียดแล้วก็เปิดมุมมันกว้างๆนะครับเราจะได้เก็บภาพบรรยากาศรอบๆได้อย่างชัดเจนแล้วก็จะได้เอาประสบการณ์เหล่านั้นมาแชร์กับผู้ชมของเราแฟนคลับของเราโอเคไหมครับนี่แต่ถ้ารวมโทรศัพท์เข้าไปแล้วก็หนักใจได้เลยนะแต่ก็พอรับได้นะ สกรูข้างหลังตัวนี้เราสามารถเพิ่มเป็นไฟได้นะถ้าใครสมมุติว่าซื้อไฟมาก็ปรับซื้อไฟเขาเรียกว่ามีขา external ขึ้นมาเพื่อที่จะเอาไฟสาดเข้าเวลาเข้าหน้าเราเวลาเรา vlog นะครับผมก็ก็ได้นะคุ้มสามร้อยกว่าบาทนะครับเผื่อใครสนใจ สนใจสินค้าตัวนี้นะครับ ก็กดลิงก์ด้านล่างได้เลย ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ของ Shopee มีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายแต่ละเดือนนะ เผื่อใครแวบเข้ามาดู อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ อยากให้ผมรีวิวตัวไหน อยากให้ผมไปที่ไหน คอมเมนต์มานะครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe ด้วย กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เราจะได้ไม่พลาดการรีวิวสินค้าตัวต่อไปนะครับ ไปแล้วเจอกัน